คุณเคยรู้สึกไหมว่า ในโลกที่ผู้คนมากมายอยู่รอบตัว แต่กลับรู้สึกเหงา ไม่ใช่เพราะไม่มีคนอยู่ แต่เพราะไม่มีใครเข้าใจจริงๆ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ ที่ในบางช่วงชีวิต คุณจะรู้สึกเหมือนไม่มีใครฟัง ไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังดี หรือเล่าไปแล้วก็กลัวว่าจะไม่เข้าใจ กลัวจะถูกตัดสิน กลัวจะโดนบอกว่าคิดมากไปเอง ทั้งที่คุณแค่ต้องการใครสักคนที่จะฟังคุณโดยไม่ตัดสิน เพราะในโลกความเป็นจริง คนที่เข้าใจเราจริงๆ มีอยู่น้อยมาก และบางครั้งอาจไม่มีเลยในช่วงเวลานั้น แต่อย่าลืมนะคะว่าคุณยังมีตัวเอง คุณยังมีหัวใจที่ฟังคุณได้ดีที่สุด มีความรู้สึกที่รู้ลึกที่สุดว่า ตอนนี้คุณเหนื่อยแค่ไหน มีตัวตนที่ไม่เคยหายไปไหนเลย แม้ในวันที่ไม่มีใคร หลายครั้งเราอาจวิ่งหาคำปลอบใจจากคนอื่น พยายามให้ใครสักคนเข้าใจ แต่บางทีสิ่งที่เราต้องการจริงๆ อาจเป็นแค่การยอมรับจากตัวเราเอง ไม่เป็นไรเลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกไม่โอเค ไม่เป็นไรเลย ถ้าคุณยังไม่มีคำตอบในทุกอย่าง และไม่เป็นไรเลย ถ้าคุณยังอยู่กับความรู้สึกเศร้าหรือสับสน เพราะคุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่เป็นมนุษย์ที่รู้สึกเหมือนทุกคน ทุกคนต่างก็มีช่วงเวลาที่รู้สึกโดดเดี่ยว แม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คน แต่การอยู่กับตัวเองไม่ได้แปลว่าไม่มีใครรัก และการที่ไม่มีใครเข้าใจตอนนี้ ไม่ได้แปลว่าคุณไร้ค่า คุณคู่ควรกับความเข้าใจ แม้ในวันที่ไม่มีใครถามไถ่ และคุณสมควรรักตัวเอง แม้ในวันที่ทั้งโลกดูเงียบงัน เพราะคนที่เข้าใจคุณอย่างแท้จริง อาจมีน้อย แต่ขอให้คุณเป็นหนึ่งในนั้นเสมอค่ะ ในวันที่ไม่มีใครโทรมา ไม่มีข้อความปลอบใจ ไม่มีไหล่ให้พิง ก็ยังมีคุณที่อยู่ตรงนี้ กับความเข้มแข็งที่อ่อนโยน กับหัวใจที่แม้จะเหนื่อย แต่ก็ยังสู้ กับตัวคุณไม่ยอมแพ้ ความเข้าใจจากคนอื่นเป็นสิ่งที่มีค่า แต่มันไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต สิ่งที่มีค่ากว่าคือ การไม่ทิ้งตัวเอง แม้ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ คุณเก่งมากแล้วที่ผ่านมาถึงตรงนี้ คุณอาจไม่รู้ตัว แต่คุณผ่านหลายอย่างมา โดยที่ยังรักษาหัวใจเอาไว้ได้ แล้ววันหนึ่งคุณจะได้พบใครบางคนที่ไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่เข้าใจในความเงียบของคุณ และยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น แต่ระหว่างนั้นคุณสามารถเป็นคนนั้นให้ตัวเองก่อนได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมว่า แม้โลกทั้งใบจะไม่เข้าใจคุณ แต่คุณไม่ควรละเลยความเข้าใจจากตัวเอง คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง คือคนที่อยู่กับตัวเองทุกวัน และคือคนเดียวที่อยู่กับคุณจนถึงวันสุดท้าย คุณมีคุณค่า แม้ในวันที่ไม่มีใครพูดให้ฟัง คุณคู่ควรกับความเข้าใจ แม้ในวันที่ไม่มีใครถามไถ่ และคุณสมควรรักตัวเอง แม้ในวันที่ทั้งโลกดูเงียบงัน เพราะคนที่เข้าใจคุณอย่างแท้จริง อาจมีน้อย แต่ขอให้คุณเป็นหนึ่งในนั้นเสมอค่ะ